หอมกรุ่น
มีปลากุ้งด้วยแอบกุ้ง
ลองชิมสิ
ชิมก่อน อีกะเหมาะ
เหมาะ
สมวันนี้ของปลาแอ๊บนะคะ นี่นะคะ มีกุ้งน้อยปลาน้อยนะคะ นี่หาได้จากลำธารของเรานะคะ ว้าว เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนของการห่อกันเลยนะคะ
ทำปลาแอ๊บ ทำปลาแอ๊บ มีกุ้งด้วย
ขั้นตอนสุดท้ายก็ทำการ
ปิ้ง
ปิ้งย่าง ครับ บนเตาถ่าน หอมกรุ่น นี่นะครับยังย่างไม่เสร็จนะครับยังปิ้งไม่เสร็จนี่ก็มีออเดอร์มาแล้วนะครับลูกค้าสั่งแล้ว
ปลาแอ๊บ
ไลน์มาสั่งแล้วตอนนี้ไวนะครับ ยุคไอที เสียงไลน์ต้องๆอ่ะเอา2ห่อ3ห่อ ปลาแอ๊บหรือปลาแอ๊บ แอ๊บปลาน้อยเนี่ยเรียกกัน
ปลาใส่กุ้ง
หลายอย่าง
ปลากับกุ้ง
สูตรกัน ครับ
สูตรเมืองบ้านเรา
ก็ เป็นการสูตรของเมืองเหนือเรานะครับ ใครชอบเผ็ดก็ใส่พริกเยอะ ชอบน้อยก็ใส่พริกน้อย ใส่ ผงปรุงรส ชอบอร่อยมากก็ใส่มากๆ
ชอบน้อยก็ใส่น้อย
อันนี้เสร็จแล้วนะครับย่างเนี่ย
ปลาเล็กมัน
ครับ ดูแล้วใบตองก็จะไม่ไหม้หน่อยนะครับแต่ข้างในก็สุกพอดี การห่อก็ต้องห่อใบตองสองชั้นนะครับ ด้านนอกก็จะไหม้หน่อยข้างในก็สุกพอดี
นอกจะเกรียมๆหน่อยข้างในจะอร่อย
แล้วนะครับ แอ๊บปลาน้อย
มีสองชั้น
ของลำเมืองเมือง ของลำเมืองเหนือ ว้าวนะครับหอมกรุ่น
มีปลากุ้งด้วย กุ้ง
ลองชิมสิ
อีกอะ เหมาะ
เหมาะ
อร่อย ไม่แพงห่อละ10 บาทแค่นี้
ห่อละ10 บาท แอ๊บปลาน้อยใส่กุ้งมีปลาเต็มปลา เป็นปลาซิวนะ โอเคนะครับชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กด ไลค์กดแชร์นะครับ